กวินไม่ทนถูกแฉโกงเงินเพื่อนร่วมวงการหลักล้านเปเมีย งานเข้ารัวๆเลยทีเดียวสำหรับนักร้องดังกวินท์ ดูวาลกรณีที่ถูกเพจโพสต์ข้อความแฉแรปเปอร์ทรงดีรักเมียโกงเงินเพื่อนร่วมวงการหลักล้านไปเปเมียอีกทั้งยังโพสต์ข้อความที่แรปเปอร์คนดังกล่าวนำเนื้อเพลงคนอื่นมาใช้โดยไม่ให้เครดิตอีกด้วยจนชาวเน็ตพุ่งเป้ามาที่เจ้าตัวโดยล่าสุดหนุ่มกวินไม่ปล่อยให้รอนานออกมาโพสต์เคลียร์ดราม่าร้อนตอนดึกๆเมื่อคืนที่ผ่านมาผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงพร้อมพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลโดยกวินชี้แจงว่าจากกรณีที่มีสำนักข่าวต่างๆหรือสื่อบางสื่อนำเรื่องราวลงซึ่งไม่เป็นความจริงผมขอชี้แจงรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง ข้อกล่าวหาที่ผมนั้นโกงเงินหลักล้านมาให้ภรรยานั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อยเพราะรายได้ที่ผมได้จากเพลงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรายได้เมื่อสามปีที่แล้วส่วนรายได้หลักณปัจจุบันมาจากการที่ผมทำธุรกิจกับทางภรรยา สอง ในส่วนของเพลงที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ปล่อยเมื่อสามปีที่แล้วกับศิลปินท่านหนึ่งซึ่งในเวลานั้นผมชื่นชอบผลงานของเขาจึงได้ชวนมาฟีทเพลงด้วยกันหลังจากที่เขาได้ตอบรับคำเชิญต่อมาได้มีการพูดคุยถึงคอนเซปต์ของเพลงซึ่งตอนนั้นได้มีเนื้อร้องทำนองและดนตรีซึ่งมีคุณ NINO เป็นโปรดิวเซอร์ในการคุมโปรเจกต์ของเพลงนี้ส่วนศิลปินท่านนั้นได้มา feat ได้มีการปรับเนื้อร้องในบางส่วนที่ผมแต่งขึ้นมาไว้ก่อนแล้วซึ่งทำให้เพลงสมบูรณ์ขึ้นและคิดเนื้อร้องทำนองเพิ่มเติมในส่วนของตัวเองโดยภายหลังจากนั้นผมได้มีการสอบถามค่าตัวและตกลงค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทซึ่งหลายๆ ครั้งที่ตัวผมไป feat กับศิลปินท่านอื่นผมก็จะมีการตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนของผมหรือในบางครั้งก็ไปด้วยใจไม่ได้คิดเรื่องค่าตอบแทนและในการทำเพลงแต่ละเพลงผมจะมีการจดลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นคนลงทุนออกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าศิลปินที่มา feat ค่าโปรดิวเซอร์ค่า production เอ็ม วี ค่านักแสดงค่า location ค่า mix master ค่าโปรโมททางการตลาดสื่อโซเชียลมีเดียและรับความเสี่ยงเองทั้งหมดการทำเพลงตัวเองก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพลงไหนจะดังหรือไม่ดังในแต่ละครั้งที่มีศิลปินท่านอื่นชวนผมไป feat หากเพลงเหล่านั้นได้รับความนิยมผมก็แสดงความยินดีกับเขาและไม่เคยมีการเรียกร้องส่วนแบ่งเพิ่มเติมใดๆภายหลังจากปล่อยเพลงผมได้รับการติดต่อเพื่อขอส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ผมยินดีแบ่งส่วนแบ่งให้ศิลปินอีกท่านนอกเหนือจากค่า feat ที่ตกลงกันไว้แล้วส่วนนี้ผมมีหลักฐานผมเรียกสิ่งนี้ว่าน้ำใจ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าที่ทางเพจได้โพสต์ statement สาม ส่วนเรื่องที่ผมไม่ตอบแชทเพราะปัญหาอะไรนั้นเราสองคนและทีมงานที่อยู่ในเหตุการณ์เวลาไปทัวร์ในหลายๆ ครั้งต่างรู้ดี สี่ ประเด็นของผู้ไม่หวังดีที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จและข้อมูลบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยของผมมาเผยแพร่สู่สาธารณะถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งทำให้ผมและครอบครัวไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในส่วนนี้ทางเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดข้อมูลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริงและผมพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลขอบคุณครับโดยพบว่าเพจล่าสุดที่ออกมาแฉกวินดูวานได้ลบโพสต์และเพจหายไปแล้ว อย่างไรก็ตามมีคนที่เคยทำงานกับกวินได้โพสต์ยืนยันหลายคนว่าเท่าที่เคยร่วมงานกันมากวินถือว่าเป็นคนที่ชัดเจนที่สุดเรื่องเงินส่วนเพลงที่เป็นต้นตอนั้นถูกปล่อยมาสามปีแล้วแต่ยอดวิวพึ่งพุ่งหลังจากที่เจ้าตัวมีกระแสทำไมถึงมามีประเด็นตอนนี้ก็ลองคิดไตร่ตรองกันดู อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ